ของดีปี 62 ที่เพิ่งมีประสบการณ์ไป รูปย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินธโร วัดโฆสิตาราม ปีพ.ศ. 2562 มีการจัดสร้างทั้งหมดกี่แบบ มาฟังกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลย พบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะมาพูดถึงรูปย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินธโรรุ่นศรัทธาบารมีปีพ.ศ. 2562 นะที่มีประสบการณ์เกิดขึ้นกันไปนะไม่นานมานี้โด่งดังไปทั่วประเทศจนรูปฉากนั้นนะได้รับฉายาว่าประสบการณ์เวิร์กพอยต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะฟังเรื่องราวทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับนะที่นะครับนะอยากจะฝากประสบการณ์สามารถฝากประสบการณ์ไปได้เลยที่ Facebook ส่วนตัวผมชื่อว่าภูผาเพชรทองกดเพิ่มเพื่อนกดติดตามทักข้อความก็มาพูดคุยกันได้และเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook เป็นพระแท้รับประกันทุกองค์เลยนะครับนะเลขหนึ่งช่องทางในการติดตามผมนะครับนะก็จะเป็นนี่เลยเพจนะชื่อเพจว่าร้อยเรื่องพุทธคุณโดยภูผาเพชรทองนะฝากไปกดติดตามกันด้วยนะถ้าเกิดพี่ๆน้องๆท่านใดที่กลัวกดเข้าไปหาไม่เจอไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยผมได้ใส่ลิงก์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วปีพ.ศ. 2562 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีรูปมีประสบการณ์เยอะมากทางช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราอ่ะก็เคยทำประสบการณ์เกี่ยวกับรูปปี 62 เนี่ยมาหลายเรื่องแล้วนะแล้วก็ที่เป็นข่าวโด่งดังนะครับนะก็คือรูปเต็มองค์นะครับนะตอนนี้ได้รับฉายาว่าประสบการณ์ Workpoint เป็นที่เรียบร้อยแล้วและรูปปีพ.ศ. 2562 เนี่ยเขาทำมาทั้งหมดกี่แบบเดี๋ยวเรามาฟังกันปีพ.ศ. 2562 ชื่อรุ่นว่าศรัทธาบารมีจัดสร้างโดยวัดโฆสิตารามและจุดสำคัญเลยนะรุ่นนี้คือเป็นรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อภาวัดโคกดอกไม้ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินธโรได้ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกในครั้งนี้ด้วยรูปรุ่นนี้มีทั้งหมด4แบบหลักนะผมจะขอพูดถึงแบบหลักๆก่อนนะครับนะว่ามีทั้งหมด4ฉากนะครับนะเป็น4ฉากหลักเพราะว่ารูปรุ่นนี้จะถูกแยกย่อยด้วยด้านหลังนะครับนะมาเดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนแล้วกันว่า4ฉากทั้งหมดมีอะไรบ้างแบบที่1ก็คือ รูปเต็มองค์หรือที่ตอนนี้ได้รับฉายาว่าประสบการณ์ Workpoint นะครับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์นะอันนี้คือเลี่ยมเดิมจากวัดมาเลยนะปีพ.ศ. 2562 เนี่ยเขาก็จะเป็นเลี่ยมเดิมจากวัดมาเลยนะครับนี่คือแบบที่1แบบที่2นะครับนะแบบที่2ก็คือหลังตะวัน หลังตะวันก็จะมีฉากสีดำนะครับนะที่เราคุ้นหูชินตากันอย่างดีอยู่แล้วหลังตะวันนี่ช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราก็เคยทำประสบการณ์เลยนะแบบที่3นั่นก็คือยันคู่ นะยันคู่ถือว่าเป็นรูปเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยชุตินธโรเลยนะครับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปที่หลายๆคนชอบเป็นอย่างมากและแบบสุดท้ายนั่นก็คือฉากหลังกระดาน3แผ่นหรือที่เราเรียกกันว่ารูปกระดาน3แผ่นรูปกระดาน3แผ่นช่องร้อยเรื่องพุทธคุณก็เคยทำประสบการณ์แล้วนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดนะบอกเลยปี62ประสบการณ์ดีมากนะครับส่วนมาด้านหลังจะแยกย่อยยังไงด้านหลังจะถูกแยกย่อยด้วยนะครับ1นะคือมีจีวรและไม่มีจีวรและจะถูกแยกลงไปอีกก็คือจะมีหลังตาปั๊ม1ดวง2ดวง3ดวงนะครับนะแล้วก็มีกลับหัวไม่กลับหัวอีกนะครับนะจะมีการแยกหลายรูปแบบแต่แบบหลักๆก็คือฉากด้านหน้าจะมี4แบบนะครับนะอย่างที่2ก็คือด้านหลังอันนี้คือจะเป็นหลังที่ผมมาให้ดูนี้ก็คือจะเป็นหลังผ้าจีวร1ดวงนะครับแล้วเขาก็จะมีหลังแบบที่ไม่มีผ้าจีวรนะครับนะก็ถ้าไม่มีผ้าจีวรเนี่ยจะมีเป็นตาประทับตัวนี้ปั๊มลงไปด้านหลังเลยนะก็จะมีเป็นแบบ1ดวง2ดวง3ดวงนะแบบมีผ้าจีวรนะก็จะมี1ดวง2ดวง3ดวงนะครับนะแล้วก็ถูกแยกไปอีกนะมีตะเข็บไม่มีตะเข็บนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการแยกย่อยนะแต่ผมขอพูดถึงการแยกแบบหลักๆทั้งหมดมี4แบบหรือ4ฉากนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยอดประสบการณ์เลยนะผมบอกให้ปี2562เนี่ยนะของดีที่น่าบูชาเป็นอย่างมากรูปหลวงพ่อกวยย้อนยุคปีพ.ศ. 2562 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ